สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่เล่าน้ำครับผม วันนี้ได้หัวปีมาครับพี่น้องหัวปี วันนี้เราจะทำเมนูหัวปี แกงหัวปีใส่หมู สามชั้นครับพี่น้อง สิใส่พริกแห้งครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปหั่นหั่นแล้วเราก็จะไปแกงกันเลยนะครับพี่น้องโอเคครับ หั่นเสร็จแล้วครับพี่น้อง หมูสามชั้นแล้วก็ อันนี้นี่ เดี๋ยวเราก็มาแกงกันครับผมนี่ พริก เดี๋ยวเราจะมาตำกันเลย เดี๋ยวตำพริกครับพี่น้อง
มันจังนัว
ใส่เกลือลงไปครับผม ใส่รสดีลงไปครับ หมู หมูลงไป
หาข้าวคั่วแหน่
ฮะ
ข้าวคั่ว
บอกเขาใส่ทีหลัง หมูลงไปครับพี่น้องเร่งไฟขึ้น พริกครับพริก น้ำล้างครกครับ น้ำล้างครก เทลงไป หัวปีโยนลงไปครับ โยนลงไปเลย สองหัวอันนี้ฝาปิดมันอยู่ แกงหัวปี ข้าวคั่วครับผม ที่บังเลยบ่ ข้าวคั่ว อ่า แล้วแหละครับพี่น้อง แกง หัวปี ครับผม คลิปนี้ก็คือที่เท่านี้แหละครับพี่น้อง เอ่อบ่ได้กินให้เบิ่งเลยคลิปไว้ ซีบกัน แซ่บๆครับแซ่บ โอเคครับ คลิปนี้ก็ที่เท่านี้แหละครับพี่น้อง พบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ